กลุ่มบริษัทดาวประเทศไทยมีความมุ่งมั่นในการสนับสนุนนักวิทยาศาสตร์ชาวไทยในอนาคต โดยการส่งเสริมให้นักเรียนได้เกิดความรู้ความเข้าใจจากการลงมือทำ มีทัศนคติที่ชื่นชอบการเรียนวิทยาศาสตร์และการวิจัย ซึ่งเป็นสาขาที่ประเทศไทยยังมีผู้เรียนต่อในระดับสูงจำนวนไม่มากเมื่อเทียบกับสาขาอื่นๆ จึงได้ร่วมมือกับสมาคมเคมีแห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี และองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ จัดตั้งโครงการ ห้องเรียนเคมีดาว ปฏิบัติการเคมีแบบย่อส่วนสำหรับโรงเรียนมัธยมศึกษาขึ้น เพื่อพัฒนาวิธีการจัดการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์แบบย่อส่วน เพื่อให้การเรียนวิทยาศาสตร์เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพใช้ปริมาณสารเคมีในการทดลองน้อย ประหยัด ปลอดภัย และที่สำคัญ ผู้เรียนได้ลงมือทดลองจริง เพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่ครบถ้วน ตั้งแต่การตั้งปัญหา เก็บรวบรวมข้อมูล สร้างสมมติฐาน ทดลองพิสูจน์ และสรุปผล ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ โดยโครงการห้องเรียนเคมีดาวมีขั้นตอนการดำเนินงานและเผยแพร่ความรู้ 4 ขั้นได้แก่ 1. การเผยแพร่ความรู้ เวิร์กช็อป 2. การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์แบบย่อส่วน ดาว CST Award 3. การติดตามการสอนและให้คำแนะนำ Coaching และ 4. การสร้างเครือข่ายครูวิทยาศาสตร์ต้นแบบ Networking โดยเป้าหมายสูงสุดของโครงการคือ โรงเรียนมัธยมทั่วประเทศได้ใช้การเรียนการสอนวิทยาศาสตร์แบบย่อส่วน หรือ Small Scale Chemistry Laboratory เป็นทางเลือกในชั้นเรียน ตลอดการดำเนินงานตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2557 โครงการห้องเรียนเคมีดาวได้จัดอบรมเทคนิคปฏิบัติการเคมีแบบย่อส่วนให้ครูทั่วประเทศและครูในอาเซียนอย่างต่อเนื่อง โดยมีคุณครูที่เข้าร่วมโครงการกว่า 20,000 คนจาก 894 โรงเรียน สร้างครูต้นแบบที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิคปฏิบัติการเคมีแบบย่อส่วนกว่า 80 คน ที่ช่วยขยายผลการเผยแพร่ความรู้ให้กับคุณครูท่านอื่นๆ ส่งผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในการเรียนการสอนแก่เด็กนักเรียนหลายแสนคนทั่วประเทศ พันธมิตรในโครงการได้ร่วมกันขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เพื่อทลายข้อจำกัดด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์ แม้ในปีพุทธศักราช 2563 ซึ่งเกิดวิกฤตสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 ทำให้การเรียนการสอนในโรงเรียนไม่สามารถดำเนินการได้ตามปกติ โครงการห้องเรียนเคมีดาว ซึ่งใช้ชุดการทดลองแบบย่อส่วน และสามารถประยุกต์ใช้อุปกรณ์ในชีวิตประจำวันมาดัดแปลงเป็นอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ได้ จึงเป็นทางเลือกที่มีประสิทธิภาพในการส่งเสริมการเรียนวิทยาศาสตร์ผ่านการทดลองด้วยตนเองที่บ้านของนักเรียน ทำให้ทางสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการเรียนรู้ด้วยวิธีการดังกล่าว จึงได้ก้าวเข้ามาเป็นหนึ่งในพันธมิตรหลักของโครงการ การเข้าร่วมของสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ได้ช่วยขยายผลให้ห้องเรียนเคมีดาวได้พัฒนาและเผยแพร่ความรู้ได้กว้างไกลมากยิ่งขึ้น โดยวัตถุประสงค์หลักของโครงการในระยะนี้คือ 1. อบรมเพื่อเพิ่มศักยภาพครูเรื่องวิธีการสอนวิชาวิทยาศาสตร์แบบย่อส่วน เพื่อให้ครูมีความเข้าใจในแนวคิด ทฤษฎี และได้ทำการทดลองจริง โดยการใช้อุปกรณ์แบบย่อส่วนที่ปลอดภัย เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ใช้ปริมาณสารเคมีน้อย เวลาในการทดลองสั้นลง และประหยัดค่าใช้จ่าย ซึ่งสามารถใช้ในการเรียนการสอนทั้งในโรงเรียนและแบบออนไลน์ 2. ส่งเสริมให้ครูผู้เข้ารับการพัฒนา มีทักษะการคิดและการตั้งคำถามเชิงวิทยาศาสตร์ การถ่ายทอดและการแบ่งปันความรู้ รวมไปถึงการสร้างสรรค์การทดลองวิทยาศาสตร์แบบย่อส่วน จากอุปกรณ์ในชีวิตประจำวัน และวัสดุในท้องถิ่นเพื่อประยุกต์ใช้จริงในการเรียนการสอน 3. พัฒนาศักยภาพการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ และครูวิทยาศาสตร์ระดับมัธยมศึกษา 4. ส่งเสริมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ด้วยการตั้งสมมติฐานและการทดลองด้วยตนเอง เพื่อให้ได้มาซึ่งความรู้แก่เยาวชนของชาติ 5. ส่งเสริมให้เยาวชนมีความรักในการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์มากยิ่งขึ้น และเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา กลุ่มบริษัทดาวประเทศไทย ได้ร่วมกับสมาคมเคมีแห่งประเทศไทย และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เดินหน้าพัฒนาครูวิทยาศาสตร์ไทย จัดกิจกรรมอบรมออนไลน์ โครงการห้องเรียนเคมีดาว ให้แก่ครูวิทยาศาสตร์ทั่วประเทศจำนวนกว่า 200 คน โดยได้จัดการอบรมให้ครอบคลุมเนื้อหาหลักสูตรมัธยมศึกษา ซึ่งครูผู้เข้าอบรมทุกท่านจะได้รับเทคนิคด้านการสอนวิทยาศาสตร์ใหม่ๆ และชุดการทดลองวิทยาศาสตร์ที่สอดคล้องกับหลักสูตรมัธยมศึกษาอีก 8 ชุดการทดลอง เพื่อให้ผู้เข้าอบรมได้รับความรู้ และนำไปเผยแพร่ให้แก่นักเรียนในโรงเรียนของตนเองต่อไป จนถึงปัจจุบันเราได้พิสูจน์แล้วว่าห้องเรียนเคมีดาวได้ช่วยส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ การทดลองเคมีอย่างทั่วถึง ประหยัดและปลอดภัย ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ Sustainable Development Goals SDG ในหลายเป้าหมาย อาทิ เป้าหมายที่ 4 การได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ เป้าหมายที่ 10 การลดความเหลื่อมล้ำของรายได้ เป้าหมายที่ 12 การบริโภคและการผลิตด้วยความรับผิดชอบ และเป้าหมายที่ 17 ความร่วมมือเพื่อเดินไปสู่เป้าหมายร่วมกัน หากวงการการศึกษาไทยนำเทคนิคนี้มาใช้ จะช่วยลดต้นทุนการใช้สารเคมี และค่าใช้จ่ายลงกว่า 90% ช่วยลดปริมาณของเสีย ซึ่งสอดคล้องกับกระแสโลกที่ต้องการรักษาสิ่งแวดล้อม อีกทั้งคุณครูก็สามารถสร้างสรรค์โจทย์การทดลอง หัวข้อทางวิทยาศาสตร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดมุมมองการคิดค้น และการต่อยอดชุดการทดลองใหม่ๆในชั้นเรียน
จากที่ครูได้เข้าร่วมโครงการห้องเรียนเคมีดาว และได้นำเทคนิคปฏิบัติการเคมีแบบย่อส่วนมาใช้ในการสอนวิทยาศาสตร์ ผลที่ได้คือนักเรียนมีความสนใจและสนุกกับการเรียนวิทยาศาสตร์เป็นอย่างมาก มีความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้และทำการทดลอง และนักเรียนยังได้เห็นผลการทดลอง จากการปฏิบัติจริงด้วยตัวเองในเวลาอันสั้นอีกด้วย
ครูได้มีส่วนร่วมนะครับในการทำกิจกรรมด้วยกับ 2 คือเด็กๆ ทุกคนมีโอกาสได้เรียนรู้นอกจากทฤษฎีแล้วก็มีได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ซึ่งมันทำให้การเรียนรู้เนี่ยมันเรียนรู้ได้ง่ายขึ้นด้วยอะครับ
ภูมิใจและดีใจที่เด็กได้พัฒนาการเรียนรู้ค่ะ จากเด็กที่ไม่กล้าแสดงออกสามารถที่จะแสดงออก
เป็นการเปิดโอกาสให้เด็กๆนะคะ ได้มาแสดงความสามารถ รวมถึงเด็กๆ ยังได้ออกแนวคิดไอเดียต่างๆ ในการที่สร้างชุดกิจกรรมการทดลองแบบย่อส่วนทางเคมีเนี่ยนะคะ มา present แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆค่ะ
สำหรับการทดลองครั้งนี้นะคะ ที่ได้ทดลองก็รู้สึกว่าเป็นการทดลองที่ดีกว่าการที่เราจะได้ดูเฉพาะในหนังสือเรียน เพราะเราได้ทำการทดลองจริง ๆ ได้สัมผัสกับมันจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ทำให้เราสะดวกในการใช้งานมากขึ้นค่ะ สามารถทดลองกันได้ทุกคนทั้งที่โรงเรียนที่บ้าน แล้วก็สามารถทำการทดลองเองได้ด้วยค่ะ
เคมีย่อส่วนอ่ะมันทำให้การทดลองต่างๆของเราเนี่ยมันมีความง่ายและสะดวกขึ้น และไม่เสียเวลาด้วยนะครับ
ทำให้ชอบเคมีมากขึ้นค่ะ จากการดูการทดลองของเพื่อนๆกลุ่มต่างๆ ทำให้เคมีเป็นวิชาที่น่าสนใจขึ้นมากเลยค่ะ
ขอขอบคุณกลุ่มบริษัท Dow ประเทศไทยนะคะ ที่เปิดโอกาสให้เด็กๆ ได้มีการจัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ค่ะ เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้
แผนงานในอนาคตของโครงการห้องเรียนเคมีดาว ยังคงมีหัวใจสำคัญที่การเผยแพร่ความรู้ปฏิบัติการเคมีแบบย่อส่วนสำหรับโรงเรียนมัธยมศึกษา ยกระดับครูผู้สอนให้เป็นผู้อำนวยการเรียนรู้หรือ Facilitator ที่ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ไปสู่นักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นตัวอย่างที่ดีของการก้าวเข้าสู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ซึ่งมุ่งสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ปฏิรูปกลไก ระบบการผลิตและพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษาให้มีคุณภาพมาตรฐาน อีกทั้งส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ในการบริหารและจัดการการศึกษาตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งจะส่งผลให้นักเรียนมีความสามารถในการเรียนรู้ รักที่จะเรียนรู้ในรูปแบบที่หลากหลาย มีความสนุกกับการเรียนรู้ และมีโอกาสได้เรียนรู้ด้วยตนเอง ทั้งในและนอกห้องเรียนอย่างสร้างสรรค์ต่อไปในอนาคต